ยังคงเป็นแก๊งที่แฟนๆ ให้ความสนใจกันอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับความสัมพันธ์ของเฟย ท็อปทศพล และสาวก้อยอรัชพร ที่ไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรหรือว่าออกทริปด้วยกันเมื่อไหร่นะคะ ก็มักจะมีโมเมนต์ให้คนดูได้ยิ้มตามอยู่เสมอ โดยเฉพาะเวลาที่ทั้ง 3 คนนะคะ อยู่รวมเฟรมเดียวกันแล้วบรรยากาศความสนิท และความเป็นธรรมชาตินะคะ ก็มักจะถูกจับตามองทันที ตลอดช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณผู้ชมค่ะความใกล้ชิดของหนุ่มท็อปทศพลและสาวก้อยอรัชพร ก็ถูกพูดถึงอย่างมาก จากหลาย ๆ โมเมนต์ที่เกิดขึ้นระหว่างการถ่ายรายการ และทริปเดินป่าต่าง ๆ นะคะ คุณผู้ชม ซึ่งแฟน ๆ ที่ติดตามนะคะ ต่างก็สังเกตเห็นความใส่ใจเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ทั้งคู่มีให้กันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการดูแลการพูดคุย หรือว่าการอยู่ใกล้กันแบบไม่ต้องปรุงแต่ง ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มีอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ทำเอาแฟนๆ ของคู่ท็อปทศพลและก้อยอรัชพรได้แอบลุ้น แอบอมยิ้มกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อบทสนทนาสั้นๆ ระหว่างทั้ง 3 คน ที่ถูกหยิบมาพูดถึงในโลกออนไลน์ตอนนี้ค่ะ โดยในช่วงหนึ่งนะคะ หนุ่มเฟยก็ได้พูดขึ้นมาว่า ได้บอกเขายังมาเดินป่าไม่มีสัญญาณ ด้วยคำพูดนี้เองนะคะ คุณผู้ชมค่ะที่ทำให้หลายคนฟังแล้วสะดุด เพราะเหมือนเป็นการแซวถึงการติดต่อสื่อสารในช่วงที่ออกทริปเดินป่า ซึ่งแน่นอนว่าเป็นสถานการณ์ที่หลายคนคุ้นเคย จากนั้นนะคะทางด้านหนุ่มท็อปทศพลก็รีบตอบกลับทันทีว่า ให้เขาได้คิดถึงกูบ้าง พูดอะไรออกไปเนี่ย ซึ่งเป็นประโยคสั้นๆนะคะ แต่กลับทำให้บรรยากาศดูมีอะไรบางอย่าง เพราะน้ำเสียงและท่าทางของหนุ่มท็อปดูเหมือนว่าจะเผลอหลุดพูดความรู้สึกออกมาแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ และยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เมื่อหนุ่มก้องที่อยู่วงเดียวกันได้พูดเสริมขึ้นมาว่า เมื่อเช้ายังเห็นส่งรูปให้ดูอยู่เลย ประโยคนี้นะคะ ยิ่งทำให้แฟนๆ ที่ได้ฟังต่างก็โฟกัสกันหนักขึ้นไปอีก เพราะเหมือนเป็นการยืนยันว่าถึงจะบอกว่าไม่มีสัญญาณ แต่การติดต่อก็ยังคงมีอยู่จริง โมเมนต์สั้นๆ เพียงไม่กี่ประโยคนี้นะคะ กลับถูกแชร์ต่อและพูดถึงกันอย่างมากค่ะ เพราะหลายคนนะคะมองว่าเป็นช่วงเวลาที่สะท้อนถึงความสนิทความเป็นกันเอง และความสัมพันธ์ที่ดูสบายใจระหว่างหนุ่มท็อปทศพลและสาวก้อยอรัชพรไหมนะ ซึ่งทางด้านแฟนๆนะคะ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ค่ะบอกว่า เขาคุยกันแต่ฉันฟิน ตามมาด้วยคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าถ้าเป็นแฟนกันเมื่อไหร่จะลดน้ำหนัก 10 โล ต่อด้วยคอมเมนต์นี้ค่ะบอกว่าทำไมเราเขิน และคอมเมนต์นี้นะคะบอกว่าจริงป้าแกเปิดตัวเธอขอร้องมันมีผลต่อจิตใจ ต่อด้วยคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าพูดอะไรออกไปเนี่ย ตามมาติดๆกับคอมเมนต์นี้ค่ะ บอกว่าโคตรจะเข้ากัน ต่อด้วยคอมเมนต์นี้ค่ะ บอกว่าอ่านไปเขินไป และคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าฉันฮอป ตามด้วยคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าพายต่อสีรอไร และคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าโคตรจะเข้ากันค่ะ ต่อด้วยคอมเมนต์นี้ค่ะ บอกว่าเขินน่ะฮ่าฮ่าฮ่าคอมเมนต์ยังไม่จบแค่นี้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ก็ยังมีต่ออีกค่ะ บอกว่านี่เรากำลังยิ้มอยู่หรอเนี่ยบ้าจริง ตามมาด้วยคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่ามีความสุขร่วมกันนะพ่อท็อปพ่อมีความสุขแฟนคลับก็มีความสุข แล้วก็คอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าฉันจะยิ้มตามทำไม บ้าเอ้ย ปิดท้ายด้วยคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าจะบ้าเขินนะเนี่ย แม้ว่าตอนนี้นะคะทั้งหมดยังคงเป็นเพียงโมเมนต์จากการทำกิจกรรมแล้วก็ใช้เวลาร่วมกันในฐานะเพื่อน แต่จากสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็เพียงพอที่จะทำให้แฟนๆค่ะรู้สึกเอ็นดูแล้วก็ติดตามเฝ้ารอว่าหลังจากนี้โมเมนต์ของคู่ท็อปก้อยจะมีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามกันอีกค่ะคุณผู้ชม